นี่จะไข่ตรงๆนะ โอ้เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม
วันที่26 มกรา
ไฟแรกครับพี่น้องไฟแรก
เริ่มงานย้ำดี
เปิดหัวแล้วพี่น้อง เปิดหัวแง่มดแดงแล้วครับฤดูกาล
ใหญ่มาก
2565ครับผม <laughs> คลิปแรก ขอแง่ลองเบิ้งพี่น้อง
แต่แค่นี้ทั้งนั้น
เห็นว่าอะไรพี่น้อง นะครับ นี่เห็นว่าล่ะพี่น้องแง่ข้าวเดียว เฮ้ยได้ตั้งหลายครับ ไปสั้นเอา สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมน้ำเนาะครับเนาะ วันนี้พอกันคำๆจังน้อยครับ5 โมงกว่าพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเรียนของสูงครับ แง่บัวแดงครับพี่น้อง คลิปนี้ที่เป็นคลิปแรกครับคลิปแรกของปี665เนาะครับเนาะ แง่บัวแดงครับพี่น้องคลิปแรก เทคนิคง่ายๆของการแง่บัวแดงก็คือ เขาแง่ต้นที่มันเคยไข่เนาะครับเนาะไข่หัวปีเขา เคยแง่ต้นไหนกับไปต้นนั้นเลยพี่น้อง คันมันไข่หัวปีคือว่ามันไข่ต้นปีอะ จังไดกับไข่พี่น้อง วันนี้มาเบิ่งต้นหว้าครับพี่น้องต้นหว้าต้นแรกแง่ต้นนี้ทุกปีครับ อันนี้คือการมัด
มันโฟกัส
ครับหวิงนะครับเนาะ
โฟกัส
นี่ครับ ใส่สวิงเอามันเก่าแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อมาอยู่ครับมันขาดไปละ ไม่กับสีเงาๆเนี่ย มาลองเบิ่งพี่น้อง ครั้งแรกมั้งนะ เอาหลังแรกดูมันจะไข่ไหม ครั้งกับจิก้อไม่ไหมหรอกครับไข่อาจจะบ่ตรงแต่ว่า ไข่น้อยๆลองดู ฮึบ
<laughs> มันกอไม้ มันไม่หยังเลยเถอะ กอไม้ยังวะมันกอไม้ยังวะมันแตกแล้ว
ทั้งกอไม้ ลองบนดู
มีหยังบ่ ละทั้งนั้นเอาไม้มาต่อเอา นั่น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 อุ้ยไข่
ไปแล้วพี่น้องเห็นบ่
ทั้งนั้นไข่แท้ละเถาเอาไม้ต่อเอา เดี๋ยวเอาลงมาก่อน เดี๋ยวบัดแย่หางต่อเลยติ มาลงมา ทางนั้นก็มีอีกหลายหางอยู่เด้โอ้ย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 ถึกใส่หัวกันเด้ <laughs> มาดูค่ะ มาดูค่ะ มาดูหลังแรกกัน มันจะเป็นจาหรือจะเป็นหมู เอา <laughs>
ไข่ป่ะ
ไข่น้อย
ไข่ปน
นี่เด้ไข่น้อย นี่ไข่ตรงมันน่ะเห็นบ่เนี่ยไข่ตรงมันน่ะนะ แง่ต่อแง่ต่อ
ว่านั่นก่อนน่ะ
อ่ะเราดูหลังที่สอง แต่ว่าหลังเทิงกันหันมันหัวกะกอ ไข่ปุ่นว้ายเหียเบิด ว้าย
ยัง
เป็นสีนักมันต้นบ่เถาะ
นี่ให้มันแตกไปมันจะได้ไข่
โอ้ยหางเมื่อกี้นี่ต้องเอาไม้มาต่อด้วยนี่ ไปลงเดี๋ยว
นัก ผมขั้นตอน การเฮ็ดเนาะครับเนาะ นะครับ
อุ้ยไข่ตรงหลายอยู่ด้วยนี่
ตรงหลายอยู่ เอาแป้งครับแป้งข้าวเหนียวที่แม่
แป้งข้าวเจ้าเอาแป้งมันสำปะหลัง
แป้งมันสำปะหลังครับพี่น้อง นี่ครับ สเต็ปเก้าเนี่ยนะครับเคยเห็นให้พี่น้องเบิ้งสุปีเนาะครับเนาะ นี่ มันก็จะมีไข่ตรงกับไข่น้อยผสมกันพี่น้อง
หัวก็เริ่มไข่
หัวก็เริ่มไข่ครับ ส่วนฤดูกาลครับ ตัดแม่ออกครับบ่เอาแม่มัน แป้งก็ใส่แป้งนี่นะครับ นี่ครับ เนี่ย ไม่ได้โฆษณาเด้อครับเด้อนี่ <laughs> ใส่แป้งนี่แหละครับ เอาพยายาม สีบ่ใส่น้ำครับพี่น้อง ฟัดแม่มันออกแม่มันตั้งสิบ่ตาย เอาออกจังซี่แหละครับ วิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ครับเอาแม่ออกเลย บ่เอาแม่นไปครับเดี๋ยวคันเอาแม่นไปกินเนี่ยมันก็บ่มีห้างให้เฮาแง่อีกปีหน้า ปล่อยมันคือเก่า มันก็สิเหลือแต่ไข่ได้พี่น้องเห็นบ่ครับ ค่อยๆแม่เอาออกเห็นบ่ครับไข่ตรงๆ ตรงผสมไข่ผัก
เอาละเพื่อได้ต้มใส่ปลา
ไข่ผักก็คือไข่
ไข่หน่อยมัน
ไข่น้อยไข่ที่สิเปลี่ยนมดแดงครับเห็นบ่ครับนี่ครับ นี่กำลังตรงครับพี่น้องกำลังไข่ ครับ เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปครับพี่น้องลุ้นรังต่อไป
มาค่ะมาดูกันค่ะที่นี่ แม่นักอ่อนต้นเลย
พูดนะ
แม่เครื่องวิ่ง
ใบมันน่ะ
ใบมันน่ะเครื่องวิ่ง <laughs> มาบ่ใบแล้วมันเบิ่งคังมันเบิ่งไข่มันเนี่ยฟาดพุ่นน่ะ เอ้ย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  พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ฟาด
เดี๋ยวนั่นนะ
ไปเอากระหุกัน
โอ้ไข่ตรงอยู่พี่น้อง
โอ้หังเมื่อกี้นี่ไข่แต่ถ้าหาไม้มาซอยจักหน่อย
พูดนะครับ
มันไม่อยู่หันรูปนึง
ตรงเลยเห็นไหมครับเริ่มไข่แล้วเห็นไหมครับ นี่แหละครับ เทคนิคการแย่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะ เขาบ่ต้องไป ย่างหาเนาะครับว่า ห้างต้นไหนที่มีห้างเนาะครับเนาะ เขาแย่อยู่สุปีเขาหูครับว่าต้นไหนไข่บ่ไข่ ต้นไหนมันบ่ไข่มันก็สิบ่ไข่อะครับ
ทั้งนี้เด้อ
ต้นไหนที่มันไข่มันก็ไข่ทุกปี ต้นไหนไข่ต้นปีก็ไข่ต้นปีสิล่ะพี่น้อง มันจะมีต้นไข่ต้นปี เดือนมีนากุมภาเมษานี่ก็ไข่อยู่พี่น้องเขาจำเอาครับว่าต้นไหนไข่บ่ไข่เนาะครับเนาะ บอกเทคนิคพี่น้องครับ ไปพอต้นใดก็สิแง่อย่างเดียวโอ้ยเมื่อยตายครับพี่น้อง นี่ วิธีการก็ที่นะครับแง่ลงมาแล้วก็ ใส่แป้งมันใส่ถาด เทลงไป นี่เข้ากันนี่ครับ เอานี่ออก
โอ้ยกัดโผคน
อันนี้เลิกงานมานี่ครับนี่ <laughs> หัวสภากันเลิกงานครับเลยมาซองเบิง อุ้ยไข่ตรงดีพี่น้อง
กัดแก้มโอ้กัดขา
ก็ได้ครับไข่ตรงแล้วพี่น้อง กำลังไข่นะ อีกจัก อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็ ไข่เต็มห้างแล้วพี่น้อง อันนี้มันเริ่มไข่ซื้อนี่นี่ ฝนตกลงมาเทียเดียวครับ บางอาทิตย์บางหันตกแห้งอยู่ โอ้ไข่งามงามพี่น้อง
ง่ายมองง่ายมองง่ายมองมดแดงมาแล้วโอ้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 
สุดยอด โอ้ยสวยอยู่ครับพี่น้อง บังครับ นี่แหละครับ วิธีการง่ายๆครับพี่น้อง มันสิได้ตะไคร้เลยครับตะไคร้ตรงๆเลย ถ้าเอาไปขายเขาก็สิเฮ็ดง่ายไปหอดบ้านเขาก็เทใส่กุ แล้วก็เอาน้ำใส่เนาะครับเนาะแล้วสิไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงครับไปหอดบ้านก่อนเนาะครับเนาะ วิธีการครับ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งไปลุ้นนั่งต่อไปครับ
<laughs> มีการต่อใหม่ได้วันนี้ <laughs> มันบ่ถึงเสียดายมันทั้งใหญ่ๆพุ่น อุ้ยใครบ่เท่า อย่าหางดำน้ำเด้อ หางเก่ามัน อยู่ทุกคนแล้ว เนี่ยสู้หางดำเบิ้งเถอะเออ หางดำหางเก่ามันน่ะ ข้างกันหั่น
ฮ้อนทั้งนั้นมันสิฮ้อน
บ่หางข้างพี่แหม หางข้างซ้ายพี่แหม
มันไม่แน่เลยพี่น้อง
ดิหางแตกดิ
โอ้ยเจ็บตัวละ
มีบ่ล่ะ มีอยู่ โอ้ยมันบ่ลงหวิงให้ไข่อยู่นี่เด้แม่ไข่มันน่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้ลงหวิงให้ ไข่มัน โอ้โหกัดเต็มมือแล้ว
ขอแง่ลองเบิ่งพี่น้อง
แต่ก็นี่ทางมัน
เห็นว่าล่ะพี่น้อง นะครับ
แบบนั้นเนาะเขา
นี่แหละของสูงแตกแล้ว กินกันลำบากแน่เนาะพี่น้อง ว่าต้องไปว่ามันแพงหน่อยเด้อครับซื้อกิน <laughs> หายากครับผม ข้างในอีก
หางเก่า
มองเก่า
เอาของลง โอ้ย
อันนี้มาเซิร์ฟๆซื่อๆดอกพี่น้อง ก็สิรอวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นละครับหยุดเต็มๆพุ่นละครับสิได้ เต็มระบบเนาะครับเนาะก็สิพาพี่พายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า วันนี้มา sample เบิ่งซื่อๆครับ
นี่ดินี่ดิ <laughs> อยู่ว่าหลายทั้งมันหน่อย
มันไข่อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันได้หลาย คันมันหนามันไข่อีหลีนี่หวาย บ่ต้องห่วงหรอกพี่น้องหางเดียวนี่ เครื่องตะหวิงพุ่นละครับ นี่เห็นบ่ล่ะพี่น้องแง่ข้าวเดียว เฮ้ยได้ตั้งหลายครับ สั่นเอานั่น มื้อนี้ก็มา sample เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะวิธีการเฮ็ดแบบใดเนาะครับ มันลำบากแบบใด <laughs> เพื่อสิได้กิน เมื่อยคือหยังนี่ตัวพี่น้อง เห็นบ่ครับแง่ข้าวเดียว โอ้ดะตั้งหลายครับ ขายกันบ่แม่น 200-300หรอวะพี่น้อง
ต้นดูต้นนั้นมันสิไข่ไปให้เขา
มันได้
กลางขอกงัวคนนี้
บอกว่าผู้ใด
ขอกงัวบ้านตาดอน ยังมีฮังอยู่เด้นะพร้อมยังไง
มาดู
แต่ว่ามันสิ ไฟวันน่ะ ของปลามันตะกี้น่ะนะ
เบิ่ง
เดี๋ยวเขาเอาฮังต้นเดียวกลับบ้านน่ะนะ ต่างซะ ต่างซะอัน ไป ต้นว่าน้ำมันเขียวบ่มีติ ไป
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางอื่นเบิ่งพี่น้องจะเข้ามัน ว่าท่านคำวันไหนครับเดี๋ยว
ไปหลอยตะเวนกำลังสิตก
ขี่ไปจะเข้า ไปลุ้นกันต่อไปไปเลยทางต่อไปข้ามีห้างเนาะครับเนาะ ถ้าบ่มีห้างกะ ไปว่ากันอีกเทื่อนึงหลายแต่ห้างใหญ่พร้อม
ฮังเก่านี่มันมีแง่บ่เขาเดี๋ยวบ่เห็น
นี่ครับต้นดู
แต่ว่ามันหัวก็มีฮังใหม่ฮังเดียวมันเป็นฮังเก่าไหม
นี่ครับ ห้างนี้ อาจจะมีห้างเดียวนี่แหละพี่น้อง
แต่ว่าแม่นต้นกระเดาเขามีฮังสิคือยัง
ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเขา ต้นกระเดาเขามีฮังนี่
ลองแย่ดูครับลองแย่ดู ว่าใครกับพวกเป็นยังครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรากินลางดูเฉย
นะฮังเก่ามันหลายหลายแต่ฮังใหม่หัวก็มีฮังเดียว อ้าวมันใครอยู่ติเถอะ <laughs> ล้นขวากเลย โอ้โหปิวใส่เจ้าของ หูจากแล้ว ยังไว้เบิ่งต้นกระเดาเบิ่งบ่
ให้พี่น้องเบิ่งว่าไข่ผักเป็นหยังคือว่าเอา
อ๋อ วิ่ง
นี่ครับผมสิให้เบิ่งไข่ผักครับ
ไข่น้อยไข่น้อย ไข่น้อย มันสิไข่อยู่ติหย่อนขอนย้ำมัน
โอ้ยมันเป็นไข่น้อยไข่ผัก
เป็นไข่น้อย
บ่เอาพี่น้องบ่เอา
มาเบิ่งค่ะเบิ่งทางนี้ค่ะบ่เคยมาทางนี้จ้าเพีย มาเจอ นี่ค่ะหลังไข่ค่ะ แต่ว่าสิหลายสิน้อย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หางไม้น่ะแย่โลดเถาเพียมันไข่ มาถอยมา ถอยมาอีกได้อยู่ มาอีกหน่อยนะมันเป็นก้อนหินมันเป็นก้อนหินข้างหลังเจ้านะ ยกไปอีก เออพอดีคำอยู่หันละคำเลยคำเลย นี่นี่เอาในกลางมาเอาในกลาง มาพี่ โอ้ยมันนักค่ะนัก <laughs> นักค่ะ ฮังใหม่ๆนี่แตกปุ๊ไหลลงจ้าใครแน่เนาะ มันแม่นฟังผุ่นสิรักมีหังอยู่ติ
พุ่น
เออ หลายอยู่ฝากพุ่นแต่เฮาบ่ได้เอากระคุกับกระวิงมาซ้ำอยู่ในรถพุ่น เอาลงเทียเดียวรถค่ะ พุ่นนะคะพระอาทิตย์แดงๆพุ่นกำลังสิตกล่ะ โอ้ย มาดูกันค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ว่าสิได้หลายได้น้อยใครตรงซ้ำใด
อะไร
โอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นนะคะ
ไปครับ
โอ้ยมันกัด โอ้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 กัดสิโผล่คน ข้างเก้าข้างล่างนี่แหละเถอะมันแตกบ่ นี่ข้างกลางข้างล่างมันอยู่ข้างแม่นี่ก็ดี นี่มันอยู่ข้างแม่นี่ นี่มันอยู่ข้างแม่เนี่ย โอ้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 กัดกัน เอา <laughs> หางเก่า มันแตกไปไปเอาลงเอาลง นักนักนัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมติดกันนี่
โอเคครับพี่น้องช็อตสุดท้ายครับผม โอ้ช็อตนี้เตรียมถาดเลยครับพูดอ่ะ นี่จะใครตรงๆเลย โอ้เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม
วันที่26 มกรา
ไฟแรกครับพี่น้องไฟแรก
เริ่มงานย้ำดี
เปิดหัวแล้วพี่น้อง เปิดหัวแง่มดแดงแล้วครับฤดูกาล
ใหญ่มาก
2565ครับผม คลิปแรกครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกครับเนาะ แค่บ่ฮอดประมาณชั่วโมงเดียวเองพี่น้อง5 โมงกว่าๆครับเป็นที่6 โมงแล้วครับค่ำแล้ว เราจะได้กลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง
อาทิตย์ตกแล้ว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับ บรรจง Family ครับผม เปิดหัวศักราชใหม่ครับพี่น้อง2565แง่บัวแดงครับพี่น้องแง่บัวแดงตอนแรก
เห็นบ่ล่ะนั่นน่ะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามชมนะครับเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปดีๆเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นไปทางพุ่น
เดี๋ยวมื้ออื่นผมเข้าเวร
เอา
มื้ออื่นอยู่เวรครับพี่น้องอาจจะเป็นวันศุกร์วันเสาร์บ่ล่ะครับ เดี๋ยวเราว่ากันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสิพาไปแง่ทางใด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
บ่ไปสิหายบ่